สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับแล้วก็ สวัสดีปีใหม่นะ ทุกท่านที่เข้ามาดูกันด้วย นะครับอันนี้ก็เป็น ตัวละครนะครับ UR ตัวแรกของ ปีนี้นะ2024นะครับซุยริวนะครับดูดิโอ้โหยืนกันเต็มเมืองเลยนะครับ น่าจะมาจากกิจกรรมต่อภาพนะแล้วก็ เปิดครบเท่าไหร่นะมันแจกรูปร่าง7วันนี่ เปิดครบ50 step มันแจกรูปร่าง7วันนะครับเอามาเดินกันมันเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมา สุ่มกันนะครับไม่รู้ว่าลูกแก้ว จะออกไวไหมนะ แต่เหมือนไอหินพัฒนาผมก็น่าจะขาดประมาณ2อันมั้ง นะครับเดี๋ยวมาดูเพื่อความ
もう一回 C 級から出直したらどうか。
ชัวร์
さあ、俺のせいに刺激を。
ああ、期待してるぜ。
ไหนวะซุยริว
君、
นี่นะครับ
強いんだろ？わかるよ。俺も強いからね。
ผมขาด2จริงด้วยเนี่ยผมมีอยู่2นะครับผมขาดอีก2แล้วก็อันนี้1นะ โอเค ตัวนี้เท่นะครับเป็นตัวที่เท่เหมือนกันนะ แล้วก็เก่งด้วย เป็นตัวแบกทีมได้นะครับ โอเค สุ่มเลยดีไหม เพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ย มากดตรงอัญเชิญนะครับ SSR ในตู้ก็ขยะล้วนนะครับไม่ได้ต้องการทั้งตัวต้องการแค่ หินกับลูกแก้ว นะ ผมมีอยู่295ใบนะครับมา10ครั้งแรกไป ผมจะกดข้ามนะเพื่อความไวกดข้ามแล้วกัน เฮ้ยมันโหลดว่ะ ลูกแก้วมาแล้วเนี่ย ยัง เป็นไปไม่ได้ลูกแก้วมาเลยเป็นไปไม่ได้ นะครับไม่ใช่เกมนี้ครับกด10ใบมาไม่ใช่เกมนี้เกมอื่นครับ เกมอื่นครับเกมนี้ล็อกไว้แล้วครับ เกมนี้ล็อกไว้หมดแล้วว่าต้องมาสักประมาณ100ใบอะไรประมาณนี้จะออกให้อะไรล็อกไว้แล้ว ทุกอย่างมัน กำหนดไว้หมดแล้ว ไอ้ที่มันโหลดนี่คือเน็ตผมใช่ไหม เน็ตผมอ่อนเองใช่ไหม ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเอ้ยโหลดแล้วมันจะได้แก้วนะครับโหลดเน็ตผมนี่แหละดูดิ โอ้โห เน็ตผมชัวร์ๆนะครับ มา เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้นับด้วยกดเพลิน ไปหน่อย สีเหลืองไม่ผุดเลย โอ้โหเฮ้ยมันต้องเป็นสีแดงใช่ป่ะ UR ต้องสีแดงนะครับ เดี๋ยวขอกดต่อยสักสเต็ปดิ มันจะมาไหม เฮ้ยสีเหลือง สีเหลืองหรือสีแดงวะเหลืองเฮ้ยแดงว่ะ แล้วก็ตัวละครซุยริวมั้ง หนังสีการฆ่าบีบคั้นมาก
どんどん行くよ。
ซุยริว ตัวละครนะครับ
刺すような殺気だな。
ต้องการตอนนี้ต้องการหิน พัฒนาอีกอันนึงแล้วก็ลูกแก้ว ครับเฮ้ยกดต่อยปุ๊บมันมาให้เลยว่ะ มาไหม โอ้โห โหลดอย่างนี้เน็ตผมชัวร์ น่ารำคาญมาก รำคาญเน็ตมากเนี่ย จะโหลดอะไรนักหนาข้ามครับ เฮ้ย ได้หินเพิ่มมาแล้ว หินผมครบแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ หินผมครบแล้ว 80แล้วเหรอ โอ้โห กดรับก่อน กดรับนะครับ เอามันมาเดินในเมืองสิ เป็นเคสหน่อย รูปร่างเนี่ย รูปร่าง7วันนะครับ ไม่ใช่ถาวร ถ้าถาวรนี่น่าจะต้องเติมมั้ง300กว่าบาท นะครับ แต่ว่ากิจกรรมเติมที่เอารูปร่างถาวรยังไม่มานะตอนนี้ โอเคต่อครับ ไป เดี๋ยวลองกดต่อยดูสิ เมื่อกี้กดต่อยแล้วมันมาให้ แก้วมา จบๆไป แก้วจบๆม่วงล้วน การันตีแน่เลยวะ <laughs> โอ้ยเน็ตก็อะไรของมึงเนี่ย รำคาญละ โอ้ค้างเลย เฮ้ยค้างเลยเหรอเฮ้ย แป๊บนึงนะ ผมเปลี่ยนเป็นเน็ตเครื่องดีกว่า Wi-Fi กากเหลือเกิน มาครับทุกคนมาต่อครับ เปลี่ยนเป็นเน็ตเครื่องนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะ ไม่รู้ว่าเน็ตผมหรือเซิร์ฟด้วย โหลดเพราะเซิร์ฟโหลดเพราะเน็ตผมก็ไม่รู้นะ น่าจะเซิร์ฟไปแหละ อย่างนี้ โอ้โห น่าจะเซิร์ฟแล้วแหละ ไม่น่าจะเน็ตผมแล้วแหละ เพราะเปลี่ยนทั้งเน็ตเครื่องทั้งเน็ต Wi-Fi เนี่ย แต่เน็ตเครื่องผมแรงอยู่นะ จ่ายเดือนหลายบาท <laughs> ส่วน Wi-Fi นี่ผีเข้าผีออกนะครับ แต่ผมว่าโหลดอย่างนี้น่าจะเซิร์ฟ ไม่น่าจะเน็ตเครื่องหรือเน็ต Wi-Fi ผม เซิร์ฟแล้วแหละ สีแดงมาหน่อยมา ไม่มาเลยการันตี180แน่เลยวะไอเกมเหี้ย <laughs> โอ้ย อะไรวะเนี่ย เซ็งเซ็งเซ็ง ไม่มาทีกี่ใบแล้วก็ไม่รู้ ไม่ได้เช็คครับ เดี๋ยวค่อยไปเช็ค กดข้าม ตืบตืบตืบไซตามะครับ ฟิตจังเลย แป๊บนะ กี่ใบแล้ววะ180ยังวะเนี่ย ร้อยเท่าไหร่แล้ว130แล้วครับ โอเค ต่อไป150เฮ้ย140 140ก่อน104นะ104โอ้โหโหลดซะ โหลดซะน่าเกลียดเอ้ย อุ้ยเอ้ย ได้แล้ว โอเค ขอบคุณที่โหลด <laughs> วัคซีนแมนนี่พี่แกจะมาทุกคลิปไม่ได้นะ
私は人間どもが環境汚染を
<laughs> วัคซีนแมน โอเค ได้ลูกแก้วนะครับ140ใบ เก็บ ต่อรอโบลอสดีกว่า นะครับ โอ้โหแต่เน็ตอะไรวะเนี่ยเอ้ย เซิร์ฟแน่ๆเลย ไม่ใช่เน็ตเซิร์ฟมัน คนน่าจะเข้าเยอะครับ น่าจะเล่นเยอะ อยากได้ซุยริวกันมาเปิดซุยริวกัน ตื่นจากเขาดาวมาเปิดซุยริวกัน140นะทั้งหมดผมเสียไป ก็ ประมาณนี้นะ อุ้ย300ได้ นี่เลยอะได้อีกลูกหนึ่ง คงไม่เปิดแล้วครับบ้าเกิน ประมาณนี้นะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาอัพกันดีกว่า เดี๋ยวมาอัพกัน
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
นะครับ ซุยริว อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่
君、強いんだろ？わかるよ。
ปลุกตื่น
俺も強いからね。
ปลุกตื่นกัน ปึ๊บ เฮ้ยนี่ก่อนเปิดใช้ เปิดใช้ เปิดใช้นะครับ เปิดใช้ โอเคแล้วก็ปลุกตื่นนี่มาแล้ว ซุยริวของเรา มันน่าจะมีเสียงเอฟเฟกต์สักหน่อยนะแม่งก็ไม่ทำนะครับดูดิ เป็นแบบเงียบๆเลย ตัวโหดตัวโหดนี่ได้มาแล้ว ซุยริวระดับ UR นะครับผม โอเคนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็ได้มาแล้วเดี๋ยวค่อย อัพค่อยไล่แล้วกันนะผมค่อยอัพนอกรอบ ไหนวะตัวมันอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ท้ายแล้วเนี่ยยังไม่ได้อัพ ซุยริว เอ้าอยู่ไหนอะ นี่โอ้โหท้ายสุดจริงด้วยเดี๋ยวอัพก่อน
どうせなら、もっと強いやつと遊びたかった。
เหลือท้ายเชียว เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ แต่ผมค่อยรีตัวละครที่ไม่ได้ใช้นะแล้วก็ เอาของมาให้ซุยริวนะมายัดใส่ซุยริวโอเคก็ ประมาณนี้นะครับ140ใบผมเสียไปครับใครเปิดตู้นี้นะหรือว่าดองตั๋วข้ามไม่ได้เปิดก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะหรือใครเปิดไป เสียไปทั้งหมดกี่ตั๋วครับ คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้นะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปละครับ